ครับผมวันนี้บก.ตู่นะครับ ก็มากับเจ้า Monkey 5 เกียร์นะฮะ แหม location ใหม่เฟี้ยวจริงๆ ไป ดูกันเลย
ดิสเบรกหน้าหลังนะฮะ ล้อ 12 ชิลมากครับผม option มาอย่างนี้แบบว่าดิบๆ แต่ว่าก็ให้ความโฉบเฉี่ยวเร้าใจได้ไม่ใช่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ขอบอก กับมุมมอง 360 องศาครับบก.ตู่กับ Monkey 5 เกียร์คลัตช์มือครับโอ้โหอันนี้ดู มือยังไม่จับคลัตช์เลยนะ change เกียร์ครับ เพราะว่ามือขวาจับกล้องอยู่ครับ เกียร์ต่ำ มันก็สามารถเดินเครื่องไปได้แบบเนิบๆนะฮะ มา จะขึ้นเนินเหรอ เอาดิ ลองสักหน่อย ไอ้นะครับ แล้วก็เลาะลัดเลาะเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นไงพามาขี่เล่นก็ประมาณนี้นะครับ มาดิเอาครับเดี๋ยวเราไปเจออะไรที่แบบน่ารักน่ารักกันนะครับสำหรับ Honda Monkey 5 เกียร์ตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับผมกาโต้ช่างภาพของ Rider Club นะครับ ความรู้สึกครั้งแรกเมื่อได้เห็น Monkey 5 เกียร์มีคลัตช์คิดว่าตัวเองจะขี่ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับ เอาคิงคองไปขี่ลิง ซึ่งมันก็ดูแล้วไม่เหมาะกับหุ่นของผมเองเท่าไหร่ แต่พอได้ลองขี่ครั้งแรกอ่ะมันเหมือนกลายบอกว่า เป็นรถเล็ก ที่ให้ความรู้สึก เหมือนกับ รถ เหมือนขี่ CBR 150 ประมาณนั้น มันออกตัว หรือการอัตราเร่ง ก็แทบไม่ต่างกันเลย แล้วก็รู้สึกว่า มันพุ่งกว่า เพราะว่าด้วยความที่ล้อมันเล็กท่านั่งต่างๆ ก็ ไม่ได้มีปัญหากับคนที่ตัวใหญ่เป็นคิงคอง ซึ่งค่อนข้างจะ นั่งสบาย หลังจากที่ลองใช้ ขี่ไปสักระยะ ก็รู้สึกว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับใช้ในเมือง เป็นรถที่ใช้ได้ทุกวัน และหรือว่าจะขี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆ ก็สามารถจะขี่ไปได้ด้วยกำลังที่เหลือเฟือของมัน ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นความรู้สึกของบก.ตู่กับกาโต้นะฮะ อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนครับ ในช่อง RidersclubMag Channel แห่งนี้นะครับ